สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Mega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming นะสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตกิจกรรมนะครับมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะก็เป็นสุ่มกาชาการันตีนะครับเป็น Pokemon ระดับ S บวกนะอย่าไปติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำต่อไปด้วยกันแล้วก็ขอฝากช่องสำรองช่องใหม่นะ Plern Zone Gaming นะครับแล้วก็ Plern Zone ยูไนเต็ดนะครับก็ฝากไปติดตามให้กำลังใจกันเยอะนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่หาเกม Mega Monster ไม่เจอก็สามารถไปที่ playlist นะครับผมก็มีอยู่ท้ายคลิปนะแล้วก็ใต้คลิปก็มีนะครับแล้วก็อยู่ที่หน้าช่องนะฮะก็ไปหาดูกันได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันนะก็ในส่วนกิจกรรมก็จะเป็นLegendary นะครับตัวนี้เลยนะครับ Time Limit Legendary Pokemon นะครับเวลาตอนนี้เหลือแค่วันเดียวนะ ก็ให้เราสุ่มนะครับก็ใช้เพชรสุ่มนั่นเองนะฮะก็สุ่ม10ครั้งนะครับ680เพชรนั่นเองนะครับผมนี่คือรางวัล30คะแนนนะครับก็จะได้เศษชิปตรงมานี่ไปนะครับผมนี่ตัวนี้นะรวมครบ50ก็เรียกมาได้นะ นี่ครับ100แต้ม300แต้มก็ได้นะ600แต้มนะครับ 1,200 แต้มนะฮะ นี่ครับได้10เลยนะ 1,200 แต้มนะครับ มาต่อเลยครับ 1,800 ได้10 2,700 ได้15นะครับ 3,600 ได้15นะ 5,000 ได้30นะครับเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ 5,000 แต้มจะได้มาทั้งหมด100เศษนะครับแลกได้2ตัวนั่นเองนะ แล้วก็รางวัลอันดับนะครับทั้งบนนะในการใช้เพชรนะครับในการ รวมแต้มนะครับ ก็จะได้เป็นกิราติน่านะ อันดับ1นะกิราติน่าแล้วก็เศษ240นะครับก็แลกได้3ตัวนะครับผม8 3 24นะครับแล้วก็อันดับ2ก็ได้เป็น Pokemon กิราติน่านะครับ1ตัวแล้วก็ได้เศษอีก นะครับอันดับ3ก็เหมือนกันนะได้เศษ อันดับ4ถึง6เนี่ยได้ Pokemon มาใช้งานนะครับกิราติน่าเนาะแต่ไม่ได้เศษนะ ส่วนอันดับ7นะครับถึง10ก็ได้เป็นเศษตัวนี้มานะ แล้วก็11ถึง20ก็ได้50นะครับ21ถึง30นะครับ ก็ถ้าเกิดใครได้ลำดับ เกิน30ก็จะไม่ได้รางวัลอะไรเลยนะครับก็ต้องแข่งกันนะครับ ของที่เราสุ่มได้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์นะครับอาวุธถือของ Pokemon นั่นเองนะครับผมแล้วก็อื่นๆนะครับอุปกรณ์อัปเกรดต่างๆทองนะครับผม นะนี่ครับมี2ร่างนะเป็นร่าง Original Form ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเข้าไปดูหน้าตา skill กันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมารีวิว skill กันที่หลังเนาะ ตอนนี้แค่มาดูคร่าวๆเนาะ ก็กดไปที่โปเกเด็กนะครับผมนี่ครับก็เป็น Pokemon นะครับธาตุผีกับมังกรเนาะ ประมาณนี้นะครับ S บวกนะฮะ เดี๋ยวเราไปลองสุ่มกาชากันเลยดีกว่านะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ส่วนกฎกติกาเนี่ยฮะ ก็ดูได้นะ ก็อันนี้ครับ รางวัลเนี่ยมันจะให้เราตอน 3 ทุ่มครึ่งนะวันสุดท้ายของกิจกรรมก็คือพรุ่งนี้นั่นเองนะ ก็มาดูลำดับกันอีกทีนึงว่าเรายังติดอันดับ 1 ถึง 30 นะครับ ในการ ใช้เพชรและรับแต้มมาหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดูนะฮะ ครั้งที่ 1 นะครับ ก็สุ่มใช้ 680 นะ เรามาดูรอบนี้ครับ มีไอเทมอะไรที่น่าสนใจบ้าง ขอได้อุปกรณ์สีทองบ้างเถอะนะครับผม โอเค นี่ครับ สุ่มครั้งเดียวขึ้นไป 100 แต้มเลยนะ นี่ โอเค เราก็กดรับของรางวัลได้นะครับ มาต่อเลยนะครับ ครั้งที่ 2โอเคโอ้ยได้เหรียญนั่นด้วย break skill นะ โอเคอยู่นะครับ จัดมาต่อเนื่องกันเลยครั้งที่ 3 นะครับ อ๋อ โอเค ได้ Common Universal Shard มานะ ครั้งที่ 4 ครับ ยังไงดูซิ ได้ Common Universal Shard นะครับ กับ Emerald Stone มานะครับ โอเค รับแต้มครับก่อน 3 5 8 8 บวก 53 ได้ 13 เศษชิปนะฮะ ต่อเลยครับ ครั้งที่ 5 ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ลืมนับเลยนะครับ อันนี้ โอเคครับ ก็ จัดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ โป้ง อุ้ยได้ Choice Band มานะ โอเค ต่อไปครับ รอบที่ 6 นะครับ จัดไปเลยนะฮะ ใช้กันไปรัวๆนะครับ ครั้งละ 680 นะ สุ่มได้ 10 โลนะครับ จัดไปพวก เหมือนจะมีประดับอันนึงวะ ได้ทองอีก 120,000 ได้เศษอีก 3 มาครั้งที่ 7 ครับ เดี๋ยวตอนนี้อันดับที่เท่าไหร่ละ 22 แล้ว อุ้ย ขึ้นมาแล้วนะ อันดับ 22 เนี่ยยังไม่ได้กิราติน่านะ มันจะได้กิราติน่าคืออันดับ 6 ขึ้นไปนะ 1 ถึง 6 นะครับผม อันดับ 22 ก็ได้แค่เศษนะ มานี่มานะครับ มาครั้งที่ 8 เอ้ย ได้ อุปกรณ์ถือมา 1 อันนะครับ คือทุกๆการสุ่มเนี่ยมันจะได้ของอยู่แล้วนะ รอบที่ 9 ครับ จะไปครับ โอ้ได้ Fairy Shard มาป่ะ แล้วขึ้นมาอยู่อันดับ15แล้วครับตอนนี้ อันดับ15นะครับครั้งสุดท้ายครั้งที่10แล้วนะไม่ใช่สุดท้ายดิ ตอนนี้แต้มมีอยู่ประมาณ800แต้ม900แต้มป่ะ โอเคยังอยู่อันดับอยู่นะติดอันดับนะครับต้องติด4 ถึง 6ให้ได้เลยนะฮะจัดไปครับครั้งที่10ยังไง เอ้ยได้ full incretion มานะตัวนี้ โอเคตอนนี้อยู่อันดับที่ไหนแล้วก็เนี่ย ได้เอ้ยต้องรับของก่อน 1,200 หรอถึงจะรับได้เนาะต้องรอมันกระพริบก่อนนะฮะ เดี๋ยวสุ่มต่อเลยนะครับตอนนี้เพชรเหลือเยอะนะฮะ ผมจะว่าจะสุ่มให้หมดแหละอยากได้กิราติน่าอยู่นะ ไม่ว่าจะเล่นเกมโปเกมอนอะไรก็ต้องมีกิราติน่าไว้ก่อนนะ เดินไปครั้งที่12ครับ1โหลพอดีนะฮะ เหลือเพชรอีก 8,000 กว่านะ1โหลโลดนะฮะโหลโหลโหล โหล โอเค12รอบนะฮะตอนนี้อันดับที่11แล้วนะครับตอนนี้ อันดับ11ก็ ยังไม่ได้อะไรนะ แต้มอยู่ที่ 1,110 แต้มนะครับ ก็ยังไม่ได้ของรางวัลที่ 1,200 นะ จัดไปครับรอบที่13เจ๋งครับได้เท้าแมวมา รับของรางวัลไปเลยนะครับ ครบแล้วฮะตอนนี้เศษมารินี่นะสามารถเรียกได้แล้วนะครับ ได้1ตัวแล้วนะครับการันตีแล้วนะ มารอบที่14ครับ เป็นการสุ่มกาชาที่เยอะมากๆนะฮะ โอเค จัดไปนะครับตอนนี้ดับ10แล้วนะครับ โอ้ใกล้เคียงว่ะ ต้องสุ่มอีกทีนึงนะครับสุ่มอีกทีนึง ก็ยังเหลือต้อง 6,000 นะเพชรอะมาครั้งที่15ครับจัดไป เอาไปให้หมดไม่ให้เหลือนะ เอ้ยอุ้ยได้ G Generally ด้วยนะครับ Universal Shard มานะครับ โอ้โหได้16นะครับจัดไป มากดกันแบบรัวๆครับ ได้อีกแล้วครับโอ้โห ตอนนี้นะครับ16รอบนะฮะสุ่มไปแล้ว16รอบนะฮะ อันดับ8แล้วครับโอ้ยอันดับ8แล้ว อีกแค่210คะแนนครับ จะได้กิราติน่าแล้วนะ มา จัดไปเพื่อน โอ้ย โอเค ต่อมาครับสุ่มครั้งที่19แล้วนะ19หรือ20ว่าจำไม่ได้ละ มาครับครั้งที่20เลย 3,000 กว่าเพชรนะฮะอยู่อันดับ7แล้วครับตอนนี้อีก10คะแนน เอ้ย ได้แมกกาไลเซอร์มานะครับ แล้วก็แต้ม 1,000 เท่าไหร่ 1,800 นะครับ อุ้ย โอเค สุ่มต่อนะครับ ครั้งที่ 21 นะฮะ ตอนนี้ลำดับเราติดยัง ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ลำดับ 6แล้วนะ ลำดับ 6 ได้ตัวมาแล้ว 1 นะครับ อุ้ย โอเค สุ่มเก็บ สุ่มเอาคะแนนไปก่อนดีกว่า เผื่ออันดับ 7 มันตามมาติดๆไงประเด็นน่ะ เนี่ยเขายังไม่สุ่มเลยนะประเด็นน่ะ กว่าจะ reset นู่น โอ้โห พรุ่งนี้เนี่ย มาครับ 21 นะฮะ จัดไป เพชรเหลือน้อยแล้วอ่ะ โอเคครับ ต่อไปครับ ครั้งที่ 22 นะ คือตอนนี้อันดับ 7 เขายังไม่ได้สุ่มไง ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะสุ่มอีกหรือเปล่านะ ถ้าเขาสุ่มอีกเนี่ยเราจะโดนแซงง่ายๆเลยนะครับ มันไม่น่าจะได้ง่ายขนาดนั้นเนาะ พูดถึงอะ ส่วนใหญ่ก็จะไปอัดกันวันสุดท้ายแหละ โอเค ต่อไปนะครับ ครั้งที่ 23 นะครับ ได้อีก 2 รอบนะ ครั้งที่ 23 นะ แล้วก็ 24 2 โหลพอดีนะฮะ ครั้งนี้แล้วก็อีกครั้งหน้านะ โอเคครับ เหลืออีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้แต้มอันดับ 6 นะฮะ ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ เพชรหมดแล้วนะครับ จัดไป โอเค เพชรหมดไปเรียบร้อยครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 6 นะ มีอยู่ประมาณ 2,200 นะ ไม่รู้จะรอดไหม อันดับ 7 ก็ตามมาติดๆนะครับ อยู่ที่ 1,700 ห่างกันได้ 500 เองนะฮะ ถ้าเกิดเขามาสุ่มอันนี้ก็เรียบร้อยเลยนะ ภาวนาอย่าให้สุ่มแล้วกันนะ อ่ะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะฮะ หลังจากที่นะฮะเราใช้เพชรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มารับของรางวัลด้วยนะ Diamond นะครับ Spend นะครับ รับไปเลยนะฮะ นี่คือของตอบแทนนะครับ ก็จะได้ Pokemon เพิ่มอีก1ตัวก็คือคอยนั่นเองนะฮะผม เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีโอกาสได้ถึง3ตัวด้วยกันนะครับ เราได้มาเรนี่มาแล้ว แล้วก็ได้คอยเนี่ยนะครับ มารับตรงนี้นะ ได้คอยมา แล้วก็ในส่วนของกิราติน่าเนี่ยต้องมาลุ้นกันก่อนนะว่า จะติดอันดับ 6 ไปจนจบกิจกรรมหรือเปล่านะ ถ้าเกิดติดก็จะได้รับกิราติน่ามา1ตัวในซองจดหมายนั่นเองนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละกิจกรรมนะครับ อ้ออีกแถมอีกหน่อยนึงนะฮะ ในส่วนของนะครับกิจกรรม นี่ Lucky Spin นะครับ Lucky Spin นะครับ ของสัปดาห์นี้นะฮะเหลือประมาณน่าจะ2หรือ3วันนี่แหละนะครับ ก็ยังมี Pokemon ให้เรานะครับ Lucky Spin กันอยู่นะก็คือเมตามอนนะฮะ S บวกนั่นเองนะ สำหรับใครที่จะเอาไป ตีบวกนะครับ Pokemon ระดับ S บวกก็ใช้เมตามอนได้เลยนะฮะผม อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ